สวัสดีครับ วันนี้มาหาหมอเป็นอะไรมาครับ ก็มีลักษณะของข่าวดีนะครับ ก็เดี๋ยวหมอจะขอปัสสาวะไปตรวจนะครับ เพื่อที่จะยืนยันการตั้งครรภ์ แล้วการตรวจครั้งนี้นะครับ ก็จะสามารถที่จะคัดกรองความผิดปกติทางพันธุกรรม แล้วก็การกำหนดอายุครรภ์นะครับ แล้วก็สามารถที่จะคัดกรองความผิดปกติของทารกเบื้องต้นด้วย แล้วก็หลังจากนี้นะครับ อีก 2 เดือนให้กลับมาพบหมออีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะได้มาดูพัฒนาการของครรภ์กันว่าเป็นยังไง คนไข้เข้าใจนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวอีก 2 เดือนมาเจอกันครับ สวัสดีครับ ผ่านไป 2 เดือนแล้ว มีอาการยังไงบ้างไหมครับ อ๋อ กินของหวานมากเลยนะครับ อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะ เพราะฉะนั้นงั้นเดี๋ยววันนี้นะครับ หมอจะขอตรวจ 3 อย่างนะครับ เดี๋ยวจะมีตรวจเลือดนะครับ เพื่อที่จะคัดกรองเบาหวานที่กำลังตั้งครรภ์อยู่นะครับ แล้วก็จะเจาะน้ำคร่ำนะครับ เพื่อที่จะได้ดูโครโมโซมของทารกในครรภ์ว่ามีความผิดปกติอะไรหรือเปล่านะครับ แล้วก็จะตรวจอัลตราซาวด์เพื่อที่จะดูเพศของเด็กในครรภ์นะครับ แล้วก็จะได้ดูพัฒนาการการเจริญเติบโตของครรภ์ว่าสมบูรณ์หรือเปล่า แล้วตอนนี้ก็ระวังนิดนึงในเรื่องของการเดิน การนั่ง แล้วก็ระวังเรื่องของอุบัติเหตุ อย่าให้มีอะไรมากระทบกระเทือนในช่วงบริเวณของท้องนะครับ ก็ดูแลตัวเองดีๆนะครับในช่วงนี้ ครับ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาหาหมอใหม่นะ